ก็สิออกแบบว่าแปลงนี้ให้ได้มือละร้อยแปลงนี้มือละร้อยแปลงนี้ได้มือละร้อยสามสี่แปลงจะมีรายได้มือละสามสี่ร้อยซุมื้อจังซี่นะ ผักบุ้งก็เก็บได้ซุมื้อคือกัน อืม
อืม
แต่ถ้าเฮาเฮ็ดจังซี่บัดนี้นี่คือแปลงหลักที่เฮาสิได้เงิน
ครับ
วันแปลงร่องก็สิเป็นพวกผักกาดผักคะน้าผักชีผักหยังสินะ แปลงร่องเนี่ย อย่าปลูกแปลงใหญ่ แต่ว่าสมมุติว่าแปลงยาวๆของสินบ่
ครับ
แถวเนี่ย เป็นอันนี้ไปวัดแถวแรก แถวที่สองเป็นขึ้นช่าย แถวที่สาม เป็นผักชีลาว แถวที่สี่เป็นกวางตุ้ง บ้านนี้เขาก็เก็บไปเรื่อยๆอันไหนก็เก็บก็เก็บไป เก็บไปเรื่อยๆเก็บซุมื้อครับถ้าสวนซ้ำนี่ มื้อหนึงบ่น่าสิต่ำกว่าห้าร้อยบาท
แม่นเลย
ยังจำบ่
อ่าถ้าต่ำกว่าห้าร้อยบาทแสดงว่าออกแบบบ่ดีบ่ดี
อืม
ดูแลบ่เป็นอืม อย่าเฮ็ดหลายกว่านี้
ผมว่าหลายครับคุณครับพี่
ถ้าเฮ็ดหลายกว่านี้ถ้าเฮ็ดหลายกว่านี้เมื่อยแล้วสิบ่ได้หยัง
อืม <chuckles>
แม่นครับหลาย
อ่า